ธรรมะสำหรับวัยรุ่น วัยรุ่นคือช่วงวัยที่เต็มไปด้วยความเปลี่ยนแปลง ความคิดความรู้สึกและความท้าทายในชีวิต ธรรมะสำหรับวัยรุ่นคือคำสอนที่ช่วยให้เข้าใจตนเอง รู้จักการควบคุมใจและวางหลักฐานชีวิตอย่างมั่นคง พระพุทธเจ้าตรัสในปัญญาวัตโตนาหิโตโส ผู้มีปัญญาไม่โกรธง่าย วัยรุ่นมักเผชิญกับความกดดัน จากเพื่อนครอบครัวและสังคม ธรรมะสอนให้รู้จักการอดทน และการมีเมตตาต่อทั้งตนเองและผู้อื่น พระพุทธเจ้าตรัสในเมตตาโภคามนุษย์สวะ เมตตาเป็นทรัพย์ของมนุษย์ การฝึกฝนจิตใจด้วยสติและปัญญา จะช่วยให้วัยรุ่นก้าวผ่านความยากลำบาก ธรรมะสำหรับวัยรุ่นคือแสงสว่างที่นำทาง ช่วยให้ชีวิตเติบโตอย่างมั่นคงและมีความสุข ความเครียดกับการฝึกใจ ในชีวิตวัยรุ่นความเครียดเป็นเรื่องปกติ ทั้งจากการเรียนเพื่อนฝูงครอบครัวและความคาดหวังต่าง ฮ่าฮ่า ความเครียดเกิดจากใจที่ยังไม่มั่นคง ใจที่ยังสับสนกับสิ่งรอบตัว การฝึกใจคือการฝึกสติ การมีสติคือการรู้ทันความคิดและความรู้สึกที่เกิดขึ้นในขณะนั้น เมื่อตระหนักรู้ถึงความเครียดที่เกิดขึ้น จะไม่ปล่อยให้ความเครียดนั้นครอบงำจิตใจ ฝึกใจด้วยการหายใจเข้าออกช้าๆ รู้ลมหายใจอย่างตั้งใจเป็นการเริ่มต้นของการฝึกสติ พระพุทธเจ้าตรัสว่า สติมปีปัสสนา สติเป็นเครื่องพิจารณา สติจะทำให้เห็นสิ่งต่างๆอย่างชัดเจน และช่วยคลายความเครียดได้อย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อใจสงบจะสามารถคิดแก้ไขปัญหาได้ดีขึ้น และรู้จักปล่อยวางสิ่งที่ทำให้ทุกข์ ธรรมะจึงเป็นเครื่องมือที่ช่วยวัยรุ่น ฝึกใจให้เข้มแข็งพร้อมรับมือกับความเครียด การฝึกใจด้วยสติ คือหนทางหนึ่งที่จะนำวัยรุ่นผ่านความเครียดไปได้ด้วยดี การรู้จักตนเองคือจุดเริ่มต้นของความสุข การรู้จักตนเองคือการเปิดประตูสู่ความเข้าใจในชีวิต ไม่ใช่เพียงแค่รู้ชื่อหรือรูปร่างภายนอก แต่เป็นการเข้าใจจิตใจความคิดและอารมณ์ที่เกิดขึ้นในแต่ละขณะ วัยรุ่นหลายคนมักสับสนกับความรู้สึกและความคาดหวัง บางครั้งรู้สึกว่าไม่มีใครเข้าใจ และเกิดคำถามในใจว่าแท้จริงแล้วตัวเองเป็นใคร การรู้จักตนเองเริ่มจากการสังเกตใจ สังเกตความคิดที่ผุดขึ้นมาสังเกตความรู้สึกที่แทรกซ้อนอยู่ในใจ ในช่วงเวลาที่มีความทุกข์หนักหนึ่งในตัวอย่างของคนที่ผ่านพ้นทุกข์คือเรื่องราวของน้องสมชายวัยรุ่นคนหนึ่ง เขาเคยตกอยู่ในความเครียดสะสมจากการเรียนและความคาดหวังของครอบครัว สมชายเริ่มรู้สึกว่าตนเองไม่มีค่าและหมดหวัง แต่เมื่อได้พบกับคำสอนธรรมะและเริ่มฝึกสังเกตใจ เขาเริ่มเห็นความคิดและความรู้สึกที่แท้จริงโดยไม่ถูกควบคุม สมชายฝึกสติและเข้าใจว่าความทุกข์เกิดจากความไม่รู้จักตนเอง เมื่อใจสงบความเครียดค่อยๆลดลง และเริ่มมองเห็นทางออกในชีวิต พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า อัตตา นัง นะ นัง พหุโลกา การรู้จักตนเองคือความรู้ที่ยิ่งใหญ่ในโลกนี้ การรู้จักตนเองคือจุดเริ่มต้นของความสุขที่แท้จริง เป็นการสร้างหลักฐานที่มั่นคงให้ชีวิต ธรรมะสอนให้เข้าใจว่าทุกคนมีคุณค่า และความสุขไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งภายนอกแต่ขึ้นอยู่กับจิตใจที่สงบและเข้าใจ เมื่อรู้จักตนเองอย่างลึกซึ้ง วัยรุ่นจะมีแรงใจและปัญญาที่จะเผชิญกับทุกสถานการณ์ได้อย่างมั่นคง การสร้างมิตรภาพด้วยใจที่บริสุทธิ์ ในวัยรุ่นมิตรภาพเป็นหนึ่งในประสบการณ์ที่มีค่ามากที่สุด เป็นสิ่งที่เติมเต็มใจและช่วยให้ชีวิตมีความหมาย ความหมายของมิตรภาพ มิตรภาพที่แท้จริงคือความสัมพันธ์ที่เกิดจากใจบริสุทธิ์ ไม่ใช่เพียงการพูดคุยหรือการอยู่ร่วมกัน แต่เป็นความเข้าใจและยอมรับในตัวตนของกันและกัน ความสำคัญของใจบริสุทธิ์ ใจบริสุทธิ์หมายถึงใจที่ไม่ยึดติดไม่อิจฉาริษยา ใจที่พร้อมจะให้อภัยและเปิดรับความต่าง น้องแอนและน้องจิ๊บเป็นเพื่อนที่สนิทกันตั้งแต่เด็ก แต่ครั้งหนึ่งเกิดความเข้าใจผิดอย่างรุนแรง ความโกรธและความเจ็บปวดทำให้ทั้งคู่ห่างเหินกันไป ทั้งสองเริ่มแยกทางกัน แต่ด้วยคำสอนธรรมะน้องแอนได้เรียนรู้เรื่องการให้อภัยและการเปิดใจ น้องแอนเริ่มฝึกใจบริสุทธิ์ ปล่อยวางความโกรธและความเจ็บปวด พร้อมเปิดใจเข้าไปหาน้องจิ๊บอีกครั้ง หลักธรรมในการสร้างมิตรภาพ พระพุทธเจ้าสอนให้มีเมตตา ความรักและความเมตตา และกรุณา ความเห็นอกเห็นใจ คำสอนพระพุทธเจ้า เมตตาเมตตาปโมทยา ความเมตตาเป็นสิ่งที่ทำให้ใจเบิกบาน การนำธรรมะมาปรับใช้ในมิตรภาพ เรียนรู้ที่จะฟังด้วยใจ เข้าใจความรู้สึกของเพื่อน ให้อภัยและไม่ยึดติดกับความผิดพลาด สร้างความสัมพันธ์ที่เป็นประโยชน์ต่อทั้งสองฝ่าย เมื่อใจบริสุทธิ์มิตรภาพจะนำความสุข เป็นกำลังใจในยามทุกข์ และเติมเต็มความอบอุ่นในใจ การสร้างมิตรภาพด้วยใจบริสุทธิ์ ไม่เพียงแต่เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนแต่ยังทำให้จิตใจของตนเองสงบและเบิกบาน การจัดการกับความผิดหวังด้วยธรรมะ ความผิดหวังเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องพบเจอ โดยเฉพาะวัยรุ่นที่กำลังค้นหาตัวเองและเส้นทางชีวิต ความหมายของความผิดหวัง ความผิดหวังคือความรู้สึกเจ็บปวดจากสิ่งที่คาดหวังไว้ไม่เป็นไปตามที่ตั้งใจ เมื่อสิ่งที่อยากได้หรือหวังไว้ไม่สมหวังใจ ความจริงของชีวิต พระพุทธเจ้าตรัสว่าทุกสิ่งในโลกนี้ไม่มีความเที่ยงแท้ ทั้งความสุขและความทุกข์เปลี่ยนแปลงไปเสมอ น้องฟ้าวัยรุ่นคนหนึ่งตั้งใจสอบเข้ามหาวิทยาลัยที่ต้องการอย่างเต็มที่ แต่ผลสอบออกมาไม่เป็นไปตามคาด เธอรู้สึกผิดหวังและท้อแท้อย่างมาก น้องฟ้าเริ่มสับสนกับความรู้สึก แต่เมื่อได้พบธรรมะเธอเริ่มเรียนรู้การปล่อยวาง ธรรมะสอนให้เข้าใจว่าความผิดหวังเกิดจากความยึดมั่นถือมั่น เมื่อยึดติดกับสิ่งใดก็จะเกิดทุกข์เมื่อนั้นสิ่งนั้นไม่เป็นไปตามใจ คำสอนพระพุทธเจ้า นิทธิโตอัตนุชลิตังวิหายะปะปะติวิหายะติ ผู้มีใจหลุดพ้นจากความยึดมั่นย่อมไม่ทุกข์เมื่อสิ่งนั้นพลัดพราก วิธีจัดการกับความผิดหวัง ฝึกใจยอมรับความจริงที่เกิดขึ้น ฝึกปล่อยวางความยึดมั่น ใช้สติในการมองปัญหาอย่างเป็นกลาง มองความผิดหวังเป็นบทเรียนในการเติบโต เมื่อสามารถจัดการกับความผิดหวังได้ จิตใจจะสงบและเข้มแข็ง พร้อมเผชิญกับชีวิตในทุกสถานการณ์ ธรรมะไม่ใช่แค่คำสอนแต่เป็นแนวทางปฏิบัติ ที่จะช่วยวัยรุ่นก้าวผ่านความผิดหวังอย่างมั่นคงและมีสติ ใจที่รู้จักพอคือความสุขที่แท้จริง ในยุคปัจจุบันที่เต็มไปด้วยการแข่งขัน ทุกคนต่างถูกผลักดันให้ได้มากกว่าเดิมมีมากกว่าเดิม แต่ในความมากขึ้นนั้นกลับแฝงไว้ด้วยความไม่รู้จักพอ และความไม่รู้จักพอคือรากของทุกอันลึก ความพอใจในใจไม่ใช่ที่วัตถุ ความสุขที่แท้ไม่ได้อยู่ที่สิ่งที่มี แต่อยู่ที่ใจที่พอกับสิ่งที่มี หลายคนพยายามเติมเต็มชีวิตด้วยของใหม่ แต่ยิ่งได้มากกลับยิ่งว่างเปล่า เหมือนเติมน้ำในโอ่งรั่ว คุณต้อมเคยเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ มีทั้งบ้านรถเงินทอง ชื่อเสียง แต่ในหัวใจกลับไม่มีความสงบ มีแต่ความวิตกความเครียดและความกลัวว่าจะสูญเสีย จนกระทั่งวันหนึ่งธุรกิจล้ม คุณต้อมสูญเสียทุกอย่างที่ภายนอก แต่กลับพบบางสิ่งที่อยู่ข้างใน หลังจากเหตุการณ์นั้นคุณต้อมได้มีโอกาสไปอยู่กับพระอาจารย์ที่วัดเล็กๆแห่งหนึ่ง เรียนรู้เรื่องสันโดษ และการอยู่กับปัจจุบัน ท่านอาจารย์พูดเพียงประโยคเดียวว่า พอเพียงคือเพียงพอ คำนั้นเปลี่ยนชีวิตคุณต้อม จากคนที่เคยไล่ตามโลกกลายเป็นผู้ที่เข้าใจโลก สันตุฏฐีปะระมังทะนัง ความยินดีในสิ่งที่ตนมีคือทรัพย์อย่างยิ่ง แก่นธรรมเรื่องความพอเพียง ความพอใจในสิ่งที่ตนมี สันโดษ การไม่หลงในกระแสโลก การรู้จักวางเป้าหมายอย่างพอประมาณ การใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพไม่ใช่แค่ปริมาณ ฝึกใจให้รู้จักพอทำได้อย่างไร หยุดเปรียบเทียบกับคนอื่น มองเห็นคุณค่าของสิ่งที่มีอยู่ ฝึกขอบคุณในทุกวัน ตั้งสติทุกครั้งเมื่อเกิดความอยาก พิจารณาว่าสิ่งที่อยากได้จำเป็นจริงหรือไม่ ใจที่รู้จักพอเป็นใจที่สงบ ไม่ไขว่คว้าไม่กระวนกระวาย เป็นใจที่มีอิสระจากโลกภายนอก เมื่อใจไม่ดิ้นรนชีวิตจะพอดี และในความพอดีนั้นคือความสุขที่แท้จริง การให้อภัยคือของขวัญที่เรามอบให้ตัวเอง ชีวิตในวัยรุ่นและทุกช่วงของมนุษย์ ต่างมีโอกาสเผชิญกับความผิดพลาดการขัดแย้งหรือแม้กระทั่งการถูกกระทำให้เจ็บปวด บางคนแบกความเจ็บนั้นไว้นานเป็นเดือน บางคนแบกไว้นานเป็นปี บางคนแบกไว้ทั้งชีวิต แต่สิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้คือการแบกความโกรธ ไม่ได้ทำร้ายใครนอกจากตัวเอง ความหมายของการให้อภัย การให้อภัยไม่ใช่เพราะอีกฝ่ายสมควรได้รับ แต่เป็นเพราะใจของเราสมควรได้รับอิสรภาพจากความเจ็บปวด เรื่องเล่าจากชีวิตจริง น้องดิวและคุณพ่อ น้องดิวเป็นวัยรุ่นที่เติบโตมากับพ่อที่เข้มงวดและไม่เคยแสดงความรัก ดิวโกรธพ่อมาตลอดรู้สึกไม่เคยได้รับการยอมรับ เก็บความแค้นไว้เงียบๆแม้เวลาผ่านไปหลายปี จนกระทั่งวันหนึ่งพ่อของดิวป่วยหนัก ดิวไปเยี่ยมโดยไม่พูดอะไร แต่น้ำตาของพ่อในวันนั้นบอกความในใจมากกว่าคำพูดใดๆ ดิวตัดสินใจให้อภัย ไม่ใช่เพราะพ่อขอโทษ แต่เพราะอยากปล่อยใจให้เบา ให้อิสระแก่ตนเอง หลักธรรมะจากพระพุทธเจ้า ขันติปะระมังตะโปตีติขา ความอดทนอดกลั้นคือความเพียรสูงสุด ขันติไม่ใช่แค่การอดทนต่อสิ่งภายนอก แต่รวมถึงการอดกลั้นต่อความโกรธในใจ และการให้อภัยต่อผู้ทำร้ายเรา ทำไมจึงควรให้อภัย ความโกรธทำให้จิตขุ่นมัว ความเจ็บแค้นทำให้ชีวิตวงเวียนกับอดีต การให้อภัยคือการตัดกรรมที่ไม่จำเป็น ผู้ให้อภัยได้ อิสรภาพ มองเห็นความทุกข์ของผู้ที่ทำผิด ยอมรับว่ามนุษย์ทุกคนล้วนผิดพลาดได้ เตือนใจตนว่าเราให้อภัยเพื่อใจเรา ปล่อยวางอดีตเพื่อเปิดทางอนาคต ฝึกสมาธิและเมตตาภาวนา ลองกล่าวในใจเบาๆ ขอให้เขามีความสุขขอให้เขาพ้นทุกข์ แม้ตอนแรกจะยังรู้สึกฝืน แต่เมื่อทำบ่อยๆใจจะคลายและปล่อยวางได้ การให้อภัยไม่ได้เปลี่ยนอดีต แต่เปลี่ยนใจเราในปัจจุบัน มันไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการเอาชนะความทุกข์ในใจ และเมื่อใจปล่อยวางได้ เราจะรู้ว่าการให้อภัยนั้น คือของขวัญอันประเสริฐที่สุดที่เรามอบให้กับตัวเราเอง ความรักที่ไม่ทำร้ายใจตัวเอง ความรักเป็นสิ่งสวยงาม แต่ก็เป็นเหตุแห่งความทุกข์ได้อย่างร้ายแรง โดยเฉพาะในช่วงวัยรุ่นที่ความรักมักมาในรูปของความหวังความฝันและการยึดมั่นถือมั่นในตัวใครบางคน ทำไมความรักจึงทำให้ทุกข์ เพราะความรักที่ไม่ตั้งอยู่บนความเข้าใจ มักกลายเป็นความยึดติด และเมื่อคนที่รักไม่เป็นอย่างที่ใจเราคาดหวัง ใจเราจึงเจ็บ แพรวเป็นวัยรุ่นธรรมดาที่มีแฟนคนแรกในชีวิต เธอให้ทุกอย่างกับเขาทั้งเวลาหัวใจและความไว้ใจ แต่วันหนึ่งเขาก็หายไปโดยไม่มีคำอธิบายใดๆ แพรวเสียศูนย์รู้สึกหมดคุณค่าร้องไห้ทุกคืน แต่เมื่อเวลาผ่านไปเธอได้อ่านคำสอนของครูบาอาจารย์รูปหนึ่งว่า ความรักไม่ใช่การครอบครองแต่คือการยินดีให้เขามีความสุขแม้ไม่อยู่กับเรา คำนี้สะเตือนใจแพรว เธอเริ่มเปลี่ยนมุมมองจากการเรียกร้องมาเป็นการเข้าใจ ความรักที่แท้จริง เริ่มจากการรู้จักรักตัวเองให้เป็น และรู้ว่าไม่มีใครเป็นของเราได้อย่างถาวร คำสอนพระพุทธเจ้า อัปปิสาสังพรัมมจตริยัง ความรักด้วยปัญญาคือชีวิตที่ประเสริฐ ความรักที่แท้จริงในพุทธธรรม ไม่ใช่ความหลงไหลแต่คือเมตตา คือการปรารถนาดีโดยไม่ต้องการอะไรตอบแทน หลักธรรมเพื่อความรักที่ไม่ทำร้ายตัวเอง พิจารณาความไม่เที่ยงของทุกสิ่ง ไม่ยึดติดในรูปร่างหน้าตาหรือคำพูด ให้ความรักด้วยเมตตาไม่ใช่ด้วยเงื่อนไข รู้เท่าทันความคาดหวังของตนเอง กลับมารักและเห็นค่าตัวเองเสมอ การฝึกปล่อยวางในความรัก หยุดถามว่าทำไมเขาทำแบบนั้น หยุดโทษตัวเอง ใช้เวลาทำความเข้าใจว่าความรักไม่ใช่การครอบครอง ให้อภัยเขาและให้อภัยตัวเอง ขอบคุณที่ครั้งหนึ่งเคยได้รัก คนที่ผ่านความรักที่เจ็บปวด ถ้าเข้าใจธรรมะ จะเติบโตขึ้น จะรักตัวเองมากขึ้น และจะรู้ว่าความรักนั้นไม่ใช่เรื่องผิด แต่ต้องรู้จักรักให้เป็น ความรักเป็นธรรมชาติ แต่ความทุกข์จากความรักไม่จำเป็นต้องมี ถ้ารักด้วยเมตตาเข้าใจความจริงและไม่ยึดติด ความรักจะกลายเป็นพลัง ไม่ใช่บาดแผล ชีวิตไม่ใช่การแข่งขันแต่คือการฝึกใจให้พอ ตั้งแต่เด็กจนโตเราถูกปลูกฝังให้แข่งขัน แข่งขันสอบแข่งขันตำแหน่งแข่งขันชีวิต พอเข้าสู่วัยรุ่นความกดดันยิ่งรุนแรงขึ้น ถูกเปรียบเทียบกับเพื่อนกับพี่น้องกับคนในโลกโซเชียล และในความพยายามที่จะชนะ หลายคนกลับแพ้ให้กับใจตัวเอง ความเหนื่อยที่ไม่มีวันสิ้นสุด การแข่งขันภายนอกไม่มีวันจบ เพราะคนที่มีมากกว่าเราก็ยังมีคนที่มากกว่าเขา ความโลภความอยากและความไม่พอ จึงกลายเป็นวัฏจักรที่ขังใจเราไว้ไม่รู้จบ เรื่องจริงของเจ เจเป็นเด็กเรียนดีมาตลอดชีวิตแข่งขันสอบ พยายามเอาชนะทุกคนเพื่อให้ครอบครัวภูมิใจ เขาได้ที่หนึ่งในระดับประเทศได้เข้ามหาวิทยาลัยชั้นนำ แต่วันหนึ่งเขาทรุดตัวลง ร้องไห้โดยไม่มีใครเข้าใจว่าเพราะอะไร เขาเริ่มตั้งคำถามว่าที่ทำมาทั้งหมดเพื่ออะไร เพราะไม่มีใครเคยถามเลยว่าเจมีความสุขไหม จนเจได้ไปเข้าค่ายปฏิบัติธรรม พระอาจารย์เพียงกล่าวว่า ชีวิตไม่ใช่การแข่งขันแต่เป็นการฝึกใจให้รู้จักพอและเป็นสุขกับสิ่งที่มี คำพูดนั้นเปลี่ยนเขาอย่างสิ้นเชิง เจเริ่มเรียนรู้ว่าความสุขไม่ได้อยู่ที่การไปถึงยอด แต่อยู่ที่ความสงบในระหว่างทาง พระพุทธวจนะประจำตอน นัตถิสันติปะรังสุขขัง สุขอื่นใดยิ่งกว่าความสงบไม่มี พระพุทธเจ้าตรัสว่า ความสุขที่แท้จริงไม่ได้มาจากการแข่งขันหรือชัยชนะ แต่มาจากใจที่สงบสันโดษและรู้จักตนเอง ธรรมะในชีวิตประจำวันที่จะช่วยฝึกใจให้พอ ฝึกมองตัวเองในแง่ดีโดยไม่ต้องเปรียบเทียบ เห็นคุณค่าตัวเองแม้ในวันที่ไม่ได้ดีที่สุด รู้ว่าชีวิตของเรามีจังหวะของตัวเองไม่ต้องเร่งตามใคร ฝึกตั้งเป้าหมายอย่างมีเมตตาไม่ใช่ด้วยความกดดัน พักบ้างหยุดบ้างแล้วถามใจตัวเองว่าต้องการอะไรจริงๆ ใช้ชีวิตอย่างมีสติไม่ไหลตามความเร่งรีบ มันเจริญเมตตาและให้อภัยตนเอง ตั้งเวลาอยู่กับธรรมชาติสังเกตจังหวะชีวิตที่ช้าลง อ่านหนังสือธรรมะหรือฟังธรรมอย่างสม่ำเสมอ ปฏิบัติภาวนาฝึกดูความคิดตัวเองโดยไม่เข้าไปยึดติด การแข่งขันไม่ผิด แต่ถ้าแข่งโดยไม่รู้ว่าเพื่ออะไร สุดท้ายจะพบเพียงความว่างเปล่า และหากหยุดแข่งกับคนอื่นได้ แล้วหันมาฝึกใจตัวเอง จะพบความสงบที่ไม่เคยมีมาก่อน ชีวิตไม่ใช่สนามแข่ง ไม่ต้องถึงเส้นชัยก่อนใคร แต่ขอเพียงไปถึงจุดหมายอย่างมีความสุข อย่าลืมว่า บางคนใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อไปให้ไกล แต่ลืมมองว่าความสุขอยู่ข้างในไม่ใช่ข้างหน้า อนิจจังเข้าใจไม่เที่ยงจึงไม่ทุกข์ ทุกคนเคยรู้สึกไหมว่า อะไรที่เคยแน่นอนก็กลับเปลี่ยนไปอย่างไม่คาดคิด ความสัมพันธ์ที่เคยมั่นคงวันหนึ่งกลับหายไป สุขภาพที่เคยแข็งแรงกลับป่วยกระทันหัน ความสุขที่เคยมีก็จางหายเร็วเกินคาด นี่คือธรรมดาของโลก คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าเรียกว่าอนิจจัง ความจริงที่คนไม่อยากยอมรับ มนุษย์ส่วนใหญ่กลัวความเปลี่ยนแปลง กลัวการสูญเสีย กลัวความไม่แน่นอน แต่โลกนี้ไม่มีอะไรที่เที่ยงแท้ แม้แต่ลมหายใจ เรายังรับประกันไม่ได้ว่าจะมีต่อไปอีกกี่ครั้ง นัทเป็นเด็กหนุ่มที่มีชีวิตดีทุกด้าน ครอบครัวพร้อมการเรียนดีมีแฟนที่รักกัน แต่ในปีเดียวกันนั้น เขาประสบอุบัติเหตุ สูญเสียแฟนจากอุบัติเหตุทางถนน เรียนไม่ทันเพื่อนสูญเสียความมั่นใจ เขาเคยโกรธโลกโกรธโชคชะตาโกรธแม้แต่ตัวเอง จนวันหนึ่งได้ยินคำจากพระรูปหนึ่งว่า เพราะเราไม่เข้าใจอนิจจังจึงทุกข์กับความเปลี่ยนแปลงที่เป็นธรรมชาติ คำนี้ปลุกเขาให้ตื่น และเริ่มศึกษาเรื่องอนิจจัง คำสอนพระพุทธเจ้า สัพเพสังขารานิจจา สังขารทั้งปวงไม่เที่ยง ทุกสิ่งที่ประกอบขึ้นด้วยเหตุปัจจัย เมื่อมีเหตุเกิดก็มีการเสื่อมไป แม้แต่ใจเราเองก็เปลี่ยนแปลงทุกขณะ เมื่อเข้าใจอนิจจังใจก็เบา ความเปลี่ยนแปลงจะไม่ทำร้ายใจเรา ถ้าเรายอมรับว่ามันเป็นธรรมชาติ ความรักไม่เที่ยงแต่ความเมตตายังอยู่ได้ ความสุขไม่ยั่งยืนแต่ใจที่สงบสามารถฝึกได้ทุกวัน สังเกตความเปลี่ยนแปลงในร่างกายทุกวันเช่นผิวผม พลังงาน สังเกตความเปลี่ยนแปลงของอารมณ์ความคิดโดยไม่ตัดสิน เตือนใจตัวเองเสมอว่าสิ่งนี้จะไม่อยู่กับเราไปตลอด เมื่อมีความสุขให้รู้ว่ามันจะผ่านไป เมื่อมีความทุกข์ก็รู้ว่ามันจะผ่านไปเช่นกัน การไม่เที่ยงไม่ใช่เรื่องน่ากลัว แต่คือของขวัญของชีวิต เพราะถ้าไม่มีความไม่เที่ยง เราไม่มีวันเริ่มใหม่ไม่มีวันเติบโต อนิจจังคือกระจกที่ส่องให้เราเห็นว่า ไม่มีอะไรให้ยึด ไม่มีอะไรให้กลัว มีแต่ความจริงให้เรายอมรับ และเมื่อใจเข้าใจความจริง ใจนั้นจะไม่หวั่นไหวอีกต่อไป ขอธรรมะของพระพุทธเจ้า จงเป็นแสงนำทางใจ ให้ทุกเบาบางลง และให้ใจพบความสงบยิ่งกว่าความสำเร็จใดๆ